สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกเช่นเคยในวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายของเรื่องของคำบุพบทนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในหัวข้อเรื่องชนิดของคำบุพบทนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยนะคะ
คำบุพบทคืออะไรนะคะคำบุพบทคือคำที่ปรากฏหน้าคำนามหรือคำสรรพนามเพื่อบอกความสัมพันธ์ระหว่างคำนั้นกับประโยคอื่นในประโยคเดียวกันนะคะหรือเป็นการเชื่อมประโยคนะคะหรือการเชื่อมคำนั่นเองนะคะ ไปดูนะคะประเภทที่1นะคะของคำบุพบทนะคะก็คือคำบุพบทบอกตำแหน่งที่ตั้งและสถานที่นะคะยกตัวอย่างเช่นคำว่าบนนะคะคำว่าในคำว่าใกล้คำว่าไกล คำว่าใต้คำว่านอกคำว่าที่คำว่าตรงคำว่าเหนือคำว่าข้างนะคะและคำว่าริมนะคะเด็กๆทราบคำกันแล้วนะคะทีนี้เราไปดูว่าตัวอย่างประโยคนะคะการที่เราจะเอาคำเหล่านี้ไปเชื่อมลงในประโยคนั้นตำแหน่งของเขานะคะควรจะต้องอยู่ตรงไหนนะคะของคำตัวอย่างเช่นนะคะประโยคนะคะกระรอกทำรังอยู่ในโพรงไม้นะคะ กระรอกทำรังอยู่ในโพรงไม้นะคะนี่คือตำแหน่งของคำบุพบทนะคะ ต่อไปนะคะฝูงหิ่งห้อยเกาะบนต้นลำพูฝูงหิ่งห้อยเกาะบนต้นลำพูนะคะเป็นการเชื่อมนะคะเชื่อมคำนะคะเป็นคำที่มาเชื่อมกันในประโยคนะคะบนต้นลำพูนะคะ บ้านของฉันอยู่ใกล้ตลาดบ้านของฉันอยู่ใกล้ตลาดนะคะบุพบทก็คือคำว่าใกล้นะคะอันนี้คือบุพบทประเภทที่1นะคะเดี๋ยวเราไปดูบุพบทนะคะประเภทที่2กันนะคะบุพบทประเภทที่2ก็คือคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของคำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของได้แก่คำว่าอะไรบ้างนะคะ คำว่าของนะคะ แห่งค่ะ และคำว่าในเราไปดูนะคะเราจะใช้คำเหล่านี้อย่างไรนะคะ ตัวอย่างประโยคนะคะ ขุนช้างขุนแผนเป็นวรรณคดีพื้นบ้านของไทยนะคำว่าของนะคะประโยคต่อไปค่ะการทางพิเศษแห่งประเทศไทยช่วยทำให้การจราจรดีขึ้นนะคะคำว่าแห่งนะคะเป็นคำบุพบทนะคะในการเชื่อมคำนะคะ ดูต่อไปนะคะประเภทที่3ของคำบุพบทนะคะก็คือคำบุพบทบอกผู้รับผลนะคะตัวอย่างคำนะคะเช่นคำว่าแก่นะคะคำว่าแด่ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะเช่นนะคะลูกศิษย์มอบพวงมาลัยแด่ครูลูกศิษย์มอบพวงมาลัยแด่ครูอันนี้นะคะ อีกหนึ่งประโยคนะคะพี่ให้ของขวัญแก่น้องพี่ให้ของขวัญแก่น้องเห็นไหมคะคำว่าแก่นะคะเป็นคำบุพบทนะคะที่เชื่อมในประโยคนี้นะคะบทบอกความมุ่งหมายนะคะคำบุพบทบอกความมุ่งหมายนะคะเราก็จะสังเกตได้จากคำเช่นคำว่านะคะเพื่อนะคะได้แก่คำว่าเพื่อนะคะ คำว่าสำหรับนะคะเพื่อสำหรับนะคะ ไปดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างนะคะก็เช่น คุณพ่อทำงานเพื่อครอบครัวนะคะคำว่าเพื่อนี่คือตำแหน่งของคำบุพบทนะคะ ฉันคั้นน้ำส้มสำหรับคุณยายฉันคั้นน้ำส้มสำหรับคุณยายนะคะสำหรับนะคะคือตำแหน่งของคำบุพบทนั่นเองนะคะ ค่ะเรามาดูคำบุพบทต่อไปนะคะคำบุพบทประเภทที่5นะคะก็คือคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนะคะคำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนะคะเด็กๆก็สังเกตได้จากตัวอย่างคำนะคะเช่นคำว่านะคะกับนะคะจากค่ะต่อด้วย โดย ระหว่างนะคะเดี๋ยวเราไปดูประโยคนะคะที่จะใช้คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องนะคะเราจะใช้อย่างไรนะคะตัวอย่างเช่นนะคะนิดชอบรับประทานข้าวเหนียวมูนกับมะม่วงสุก เด็กๆลองสังเกตนะคะ คำไหนนะคะคือคำบุพบทนะคะคำบุพบทในประโยคนะคะเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะคำบุพบทในประโยคนะคะก็คือคำว่ากับนะคะมีใครทายถูกกันบ้างไหมคะ ค่ะประเภทต่อไปนะคะก็เป็นคำบุพบทประเภทที่6นะคะคือคำบุพบทบอกเวลานั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาสังเกตนะคะคำบุพบทบอกเวลาจะมีคำว่าอะไรบ้างนะคะก็ได้แก่คำว่าเมื่อนะคะกระทั่งตั้งแต่ จนตอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าคำเหล่านี้นะคะเขาจะไปอยู่ตรงไหนนะคะตำแหน่งของเขาในประโยคนะคะครูแพทก็ทำประโยคตัวอย่างมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะไปดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่1นะคะประโยคแรกนะคะฉันมาโรงเรียนตั้งแต่เช้าทุกวัน เด็กๆสังเกตดูนะคะในประโยคคำไหนนะคะที่เป็นคำบุพบทได้บ้างนะคะ เรามาเฉลยกันนะคะจะทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย คำบุพบทนะคะก็คือคำว่าตั้งแต่นั่นเองนะคะไปดูนะคะประโยคที่2นะคะประโยคที่2ชาวสวนพรวนดินในแปลงผักเมื่อวานนี้ชาวสวนพรวนดินในแปลงผักเมื่อวานนี้เราไปหาคำบุพบทกันดีกว่าว่ามันคือคำว่าอะไรนะคะ มาเฉลยกันค่ะ คือคำว่าเมื่อนั่นเองนะคะคำว่าเมื่อทายถูกกันบ้างไหมคะ ค่ะมาที่คำบุพบทประเภทสุดท้ายนะคะคือคำบุพบทประเภทที่7นะคะก็คือคำบุพบทบอกสาเหตุนะคะคำที่เราสังเกตได้จากคำบุพบทประเภทนี้นะคะก็คือคำว่าเพราะนะคะคำว่าเพราะนะคะเราไปดูตัวอย่างของประโยคนะคะตัวอย่างนะคะเช่นพวกเรามีกำลังใจเพราะครอบครัวนะคะพวกเรามีกำลังใจเพราะครอบครัวนะคะอันนี้คือตัวอย่างประโยคนะคะที่ครูแพทย์ให้เด็กๆได้สังเกตดูนะเรียนก็ได้ทราบนะคะคำบุพบททั้ง7ประเภทไปแล้วนะคะแล้วก็ได้ดูตัวอย่างคำบุพบททั้ง7ประเภทไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้เรื่องคำบุพบทกันนะคะคำบุพบทนะคะก็คือคำที่อยู่หน้าคำนามหรือคำสรรพนามในประโยคเพื่อบอกเวลาบอกตำแหน่งที่ตั้งสถานที่สาเหตุบอกความเป็นเจ้าของความเกี่ยวข้องความมุ่งหมายหรือบอกผู้รับผลนั่นเองนะคะ คำบุพบทก็จะทำให้ประโยคที่สื่อสารนั้นมีใจความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นหรือฟังแล้วเราจะเข้าใจง่ายเข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะคะ ครูแพทก็สรุปความรู้นะคะแล้วก็ให้ความรู้กับเด็กๆเรื่องของคำบุพบทนะคะในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะครูแพทมีเนื้อหามาอธิบายให้เด็กๆฟังเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ